น่ะมีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม โอ้ยนู่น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 โอ้ยปลาดุกท่านผู้ชมดู โอ้ยตัวเหลืองเลย โอ้ ดู ดู หลายตัวด้วยโอ้โหกล้วยกล้วยเบิ่งหัน งามคักงามคักคุณน่ะมีแต่ตัวงามๆที่นานะคะ แล้วก็ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะท่านผู้ชมเป็นปลาธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เป็นปลาธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะที่นาของป้าค่ะ ปลาดุกมีแต่ตัวเหลืองๆเลยค่ะตัวงามๆทั้งนั้นเลยค่ะดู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  โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะดูดูท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมเป็นปลานานะคะปลาดุกนาค่ะไม่ได้เอามาเลี้ยงตั้งแต่ ไม่ได้เอามาเลี้ยงเลยนะคะเป็นปลาธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะดูตัวใหญ่ๆอุ้ย โอ้ดูท่านผู้ชม โอ้ดูท่านผู้ชม โอ้ย